อีกแล้วเด้อค่ะพ่อพี่น้อง เอาเอาบ่ได้แล้ว เก็บเก็บอย่างนี้เราต้องเก็บ ตาฝรั่ง
ก็เห็ดปวกไง ขึ้นหลาย
สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ
หมักราสเบอร์รี่ป่าค่ะพ่อพี่น้องมึงไง สุกเด้อแดงแดงอ่ะ หลายอยู่พุ่นนะ นี่ก็มีพุ่นนะ อืมแดงแดงเนาะ นั่น
โอ้ย <laughs> พอแล้วค่ะพ่อพี่น้อง เห็ดระโงกฝรั่ง ดอกน้อยๆ สิมีหมู่บ่น้อวันนี้ ขอให้มีหมู่หลายๆได้เก็บแหน่เด้อ มันมีดอกเดียวโคโลอยู่จั่งซี้เด้อ เดี๋ยวหาหมู่มันก่อน
พ้ออีกแล้วเด้อค่ะพ่อพี่น้อง เอาเอาบ่ได้แล้ว เก็บเก็บอย่างนี้เราต้องเก็บ ตาฝรั่ง เนี่ยอันนี้ยังอ่อนอยู่ ยังนุ่มอยู่ ดอกนี้คือถือกินไปแล้ว เดี๋ยวเป็น อ้าว ตาฝรั่งเฮาจัดการ พริก เรียบร้อย มันแห้งเนาะค่ะว่าพี่น้อง อืม โอเค ลงไป เออบ่เป็นหยังดอกแห้งก็ได้ เอาเก็บ ดอกนั้นคือจะเอาได้อยู่บ่ You think we can <laughs> ตอนนั้นคือสิบ่เอาดอกมันน้อยโพด เอาดอกนี้ไว้ก่อน นั่น อีกแล้วเด้อนี่ ยังดอกอ่อนอยู่นี่ก็ได้ มันแห้งเนาะค่ะว่าพี่น้อง เห็ดก็อยากเกิด อืม นี่ ไปอีกแล้ว ดอกหนึ่ง
บ่ได้ไปเก็บเห็ดไกลแล้วบัดนี้ เก็บอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะ จักมันชื่อเห็ดอิหยังล่ะ กินได้อยู่ยายก็จำชื่อบ่ได้ ว่าเกิดขึ้นอยู่กองไม้นี่ อันนี้คือต้นโอ๊กที่ตัด ตัดปีกายนี่เนาะค่ะพ่อพี่น้อง ปีนี้ออก เห็ดออก ออกดอก <laughs> เห็ดออก ค่ะพ่อพี่น้อง ออกหลายดอกกันเด้นี่ อยู่หม้องนี้ อยู่จุ่มนี่ล่ะ สงสัยมันมีเชื้อคือ จุ่มทางนี้ออกบักหลายเลย นั่น คักบ่ล่ะบัดนี้ ไปหาอยู่ป่ามาบ่พ้อ มาพ้ออยู่แถวข้างๆบ้านนี่ บ่ต้องไปหาไกล เห็ดนี่กินได้อยู่แต่ว่ายายจำชื่อมันบ่ได้ ทางนั้นก็มีเด้อ โอ้ย มันร้อนมันอ้าวมันก็ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ อยู่ตรงนี้อีก แต่มันเฒ่าแล้วมื้อวานนี่ยังดีอยู่ นี่มันเฒ่าแล้ว ไม้ที่เพิ่นขี้เกียจไม้ที่ตัดตั้งแต่ปีกายเนี่ยพวกเนี้ย ออกอยู่เรื่อยๆเลย แต่ว่าจักหน่อยนี่นกก็มากินได้นี่ บ่ทันนกดอก นี่เนี่ยหลายดอกเลยแถวนี้ คือเห็ดระโงกเนาะ นี่ คือเห็ดระโงกคือเห็ดปวกไง ขึ้นหลายเที่ยวได้อยู่นี่นะ
สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้าให้ยายด้วยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ